ทำมาได้
อัน
สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องตั๋นอรรถพล Official ครับ
ก็เจ้าอันตัวใครหาอยู่ตลาดแม่ท่านว่าอยากหนาใสบ่มานะเป็นหมอลำนะ
จังไดมื้อนี้ ฮะ
ฮะ
จังไดมื้อนี้คือยังโผล่มารถบัส
จะ เราว่ามีคนโบกรถให้เราเราโบกรถให้เรากัน
โอ้ย
โอ
แอดรถแอดรถครบ้แล้วครบแล้วครับผมวันนี้
เนาะ ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ครับ
เราก็จะเดินทางออกจาก
ว่าพันสันดีครับพี่อุบลครับผม
โอ
กาฬสินธุ์
้
อ่าย่างย่างตราด
ก็ได้ ถ้าธนาคารไทยละไอ้
เอา
ย่างธนาคาร
เขาเขาเจ้ามากกัน
โมโหจักแปลงธนาคารบ่ของพม่าเขาท่ากัน
เอ้นี่นี่ เครียดจนมาแต่นี่
นี่ธนาคารของแท้กำลังลูก
คนนี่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 ธนาคารเนี่ย
เขาเจ้ามากกันเกาหลีเขามากนี่นะไทยบ้านเนี่ย
เอาเอา ไทยบ้าน
ประหยัด
ครับผมตอนนี้เรากำลังจะเดินทางออกจาก
บ่ไอ้มันคันไทยว่า
สนาม ที่ว่าการนะครับ
มันต้องผงพิเศษตาลมสูสี
แต่ว่าเราจะพูดไหม
มีเก่ากันนั่นบ่พอ
กาฬสินธุ์ผมมองสายตา มองนี่เขาเรียกมองคอนนะครับผม
ต้อนรับสมาชิก
โอ้ยบอกผิดบอกถือบอก
เหมือนกาฬ
ใช่
กาฬสินธุ์เนาะ
แมน
ที่ผ่านๆดูดูก็คือ
ยางตลาด
บ่แมนบ่แมน
กำมะละกำมะลาใส่ยากตลาด
สกล
เนาะ
ปีกแมว
ไม่ยังอีก
ไม่ได้
ฮะ
ที่เด็กมานั่งรถบัสนั่นเหรอ
นั่น
อันมื้อนี้มีบุญบั้งไฟอยู่ข้างหน้า
โอ้แล้วจังได๋บัดนี้
บ่แมน อันซุปเกลือนี่หาพี่
เอา
มันเอาไปติด
ลีบ่เคยนั่งรถทัวร์เลยอีกเงิน
เออเนาะ
บ่
บ่คือมานั่งน้ำจอในหันดิ
ทำส
เอาแล้วรถไปใส่รถ
รถจอดอยู่เฮียน
อ๋อคือว่าน้ำมันบ่มี
ยังเห็นงานให้ลุก
เห็นงานเชื่อไหมว่าเบาอีกบอกว่าทำงานอ่ะไม่ได้เอาไปใช้นะครับ
อืม
ให้น้ำมันอย่างเดียว
น้ำมันอย่างเดียวเลย คำนวณเบิ่งแล้วโอ้เมื่อยเดียว มันเมื่อยมัน
ทึ่งเมื่อยทึ่งยูทูบก็ไม่ได้ไล่
เมียนซึ่ง
ทึ่งบริโนอน
บ่ได้นอน ซึ่ง
นี่ยังคือว่าบ่ได้นอน
เอ้าขับรถ
เนาะ
เมื่อยดีเมื่อยดีไอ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 
เออเมื่อย
แต่เพิ่นมากเด้มาก
ไปนะไอไปน้ำเหล้าแล้วเมื่อยครับ
เพิ่นมากเด้ไอ้
เมื่อยเป็นหยังก็สิบ่ฮู้ครับรถให้ไอ้ฮอตตั้งห้าเดือนแม่
นี่ก็ ไปไกลๆเอา เติมบ่ไป
ไม่ใช่
นะครับต้อนรับสมาชิกใหม่นะครับไปใส่น้ำในกันครับผม
ไอ้ใช่ลำเนี่ย
ก็ทำหน้าที่ไอเด้อมื้อนี้เด้อ
ครับผม
คุยกับไอ้คนขับไอ้ครับคนขับไทยกับ
ผม
YouTube บอนอนรับบอนอน
นาทีเอ็ดเอาเอาโยกแล้ว
แอดรถ
ครับ
เออ
กฝากพี่น้องไปเบิ่งช่องท่าเดินคนขับรถบัสนะครับ
มัน
ช่องเพิ่นสิยืนหนึ่งดอก
ฮะ
แม่นสองคนยืนครับ
ยืนหนึ่งตัวยืนอยู่ผู้เดียว
<laughs> เมื่อวานไปหาปลาปะนะเมื่อวานไปถ่ายคอนเทนต์ทางไหนบู
อุ้ย ไปแม่เปียง
นี่ไปอยู่บ้านโนนสัง
มือนี้มีหมองบ่พี่
มันวะ
ไปเพราะวันผมกับเรา
บึงปลากัดตอนนั้นตัว
มันแหได้พี่
ไม่รู้มีหมองบ่
บุรุษสักที
แม่น
นี่
มันแหแต่
โอ้ยจะบอกใส่ก็ข่อยเนาะไปกับตัน
มีแต่หอยเนาะ
หมอชุลีหลายอย่างดิน้อง
ตันนี่ไปกับตันอ่ะ
บ่แม่นหอยเชอรี่หอยกาบนะ
ตันถึงงมหอยถึงหาปลา
บ่
แม่น
ไอ
เออ
เชื่อไหมว่าตันบาดแหทีเดียวได้ปลายี่สิบตัว
เดี๋ยวๆ
มี
ไปยังนี่
นะ
ไปยัง
ปลาซิว
ปลามันเสียไปซ้ายมัน
ปรากฏว่าเป็นหอย
เสารถซาเล้งเขาเป็นถ่ายคอนเทนต์ถ่ายคลิปบัดมือ
โอ้
แม่น
จะเพื่อหาหมองว่าดี
ได้สิบหกคลิปมัน
โอ้คนต้องเก่ง
สิบคลิปปะ
เอา
ปาด
นี่ยังดี
ปังปังน้องน้องปัง
เอา
โอ
ปัง้
ยข่อยอุตส่าห์ว่าจะ
ตอนนี้รถติดครับผมรถทัวร์ติดออกจากหมอชิดครับผม
บึงอันบึงที่ตัวไปน่ะตะกี้ไอไปหาปลากัดที่ไหนนี่
แม่นบ่
แม่น
แล้วมันใหญ่แท้เดะ
อยู่ใส่
เหมือนมีแต่ตัวใหญ่ๆเลยๆอะ
บ่หมายถึงมันเป็นห้วยแม่นบ่
อ่ะ มันเป็นบึงนั่นล่ะบึงมันมันสิมีพวกไอ้เขาอิหยังต้นทูบบ่
ตัวเล็กๆนี่ประกัด
อิหยัง
ผือ
เออเป็นผือเป็นหยังหลายๆปลากัดมันหลาย
คนขับไม่อยู่เว้ย
เป็นต้นธูป ผือเขาเจ้าตากผือ
นี่ล่ะ
จอด
ซะสะ
สมัยตะกี้นี่เลี้ยงปลากัดกัดกันลงเงินกันนี่ไปหาตานั่นล่ะ
แม่นบ่
แม่น
ไปรถหยังแต่กี้ย่าง
สมัยตะกี้แล้วแต่ส่วนมากสิเป็นคูโบต้าวะ
จักรยาน แต่ไกลเติบเดะ
คูโบต้าเนาะ
เนี่ยเนาะไกลเติบเดะออกไปทางหลังบ้านแพงพู้นเนาะ
แม่น คูโบต้าคือไปงมหอยไปงมพากันไปงมมาทีละสองกระสอบ
ไปเป็นแก๊งอะนะไปเป็นแก๊ง
งานกระสอบ
ต้องละเอียด
ตรงไหนเป็นกระสอบอะ
เอามาแกะ
ค่าใหม่ไม่ได้ค่าใหม่
แต่เปลี่ยนสายพานมันสายพานมันไงเป็นเป็นสายพานเดียว
วิทย์
แม่นเนาะ
มันแล่นหันเอา
ไอ้
เอาคูโบต้าไป เอ้ยเขาโค้งว่ามันกระบะสิกวมหมดแล้วตะกี้
เอ้ย บ่มีผ่อนเด้อบ่มี
เห็นบ่เห็นตัวเองทางโค้งไหนบ่
เห็น
นั่นแหละเขาโค้งมาได้
มีหลุมบ่หลุมหลายพร้อม
บ้านพวงสิกวมเนาะ สายพานเดียวมันแล่นหัน
ไม่บิดไม่บิด
ครับ
พี่บอกด้วยต้องลุกมาย่อเสาไฟออก
อืม
ฟ้าขาวของท่านนำพระท่านปิดพนาครับ
เดี๋ยวครับนิดเดียวฮะ
โชเฟอร์ครับ
ฟ้าข้าง
แอดรถไปเบิ่งนี่เลยแอดรถ
ฟ้าผ่า
ไอ้รถฟ้าข้าง
ครับเส้นเสือเรื่องมันดังฟ้าขาวบ่ท่านปิดพนา
โอเค
โอ้ยฝากูได้บอกปิดฝาวะ
อ๋อฟ้า
นี่กูตกไปแล้วมันไปเบิ่งเด้อบัดนี้เด้อของกูเลยเนี่ย
ทำไมทำไมไม่ปิดฝาวะ
นี่ครับอีกปัญหาไงครับพี่น้องครับซื้อกูประโยชน์
พวกปิดฝา
ไปยังก่อนฮะ
สัตว์
แล้วบ่ฮู้ เด็กรถต้องเบิ่งดิ
นี่ เมื่อกี้มันเส้นเสืออยู่นี่มันดังครับพี่น้องครับ
อีแน่นี่
นี่เสือตัวนี้
แม่นบ่ มันดังแน่
มันดังคุล้นคุล้นปะนะ
เอ้ย บอกไปทั่ว
ปิดปิดประตูดิปิดประตู
คุล้นคุล้นเครื่องอาบน้ำผู้ใด
ไม่ใช่ไหน
บ่แรก
ก็สร้างมันเถอะ
บ่
นี่วะ
นั่นล่ะ
โอ้ ในที่สุดผมก็ได้ความรู้ใหม่ เป็นความภูมิใจมากเลย
โอเคครับ
ข้างหลังครบแล้วมันปะครับ
ครบยังอ่ะ
เงียบ
เอ้ากูได้กระจกกับเลย
ปิดไหม
เอ้ยผู้ใด เอ้ยอัน
มันอย่างบีบซิวจากของกับว่าหาว่า
เตรียมมามาอ่านที่กระจก
มันอย่างบีบซิวอ่ะ
โอ้ เฮ้ยตัวเครื่องแป้งผมนี่เนี่ย
โอเคครับ
ไอ้
โต๊ะเครื่อง
ตัวเครื่องแป้งผมนี่นะ
โต๊ะเครื่องแปลง
นี่มึงนี่
เห็นบ่มันมีมีสลากอีหยังนั่น
นี่แปลงผมามาท่าเนี่ย
บ่เป็นดินสอพอง
ว่า
อ่ะเราไปทางไหนเนี่ย
เราจะไปซ้ายแล้วก็กลับรถ
ใช่
ผมเดานะครับอย่าไปเชื่อผมนะครับ ผมไม่ใช่คนแถวนี้
อืมคิดดีๆ
มาครั้งสองครั้งเอง
ไปครับพี่น้องครับของแดงบอก
ไปเลยเด้อพี่น้องย่างตลาด ลาก่อยลาก่อยแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับผม
ครับ พอกันครับประค่ำครับบุรีรัมย์
แรกเจอกัน
อบต ไทยเจริญ
พระ
งานบุญบั้งไฟครับพี่น้องครับ
โคนชัยโอ้ยพระคำบุรีรัมย์โป
สิเหลือคลิปลงเลยเนาะ
ไป
ตำบลนี่ก็
เอกอุบล
ตำบลไทยเจริญ
ไทยเจริญกำลังสิวัน
ไทยเจริญ
กำลังสิวันโนนเจริญ ไทยเจริญนะพี่น้องเด้อแรง
เหยียดวนกับตันไม่ใช่
แต่น่าน่าจะเป็นลาว
ลาวใช่ไหม
ลาวเลยครับ มีบุญบั้งไฟ
โอ้เขาไม่กับจุดบอกไฟเป็นเขาเป็นทำขีปนาวุธแข่งกันพุ่นน่ะ
เอาก็ แต่รู้อยู่แต่ว่า งานนี้มันเป็นงานทางฝั่งลาว
เขาเจ้าบอกกัน
ไม่ใช่เขมร
เขาเจ้าบอก
อะไร
คอมเมนต์ใช่ไหม
อะไรนี่
จะรอดู
อะไรพม่าจะมา
ไม่มีอะไรก็อยากเสียบาย ตอนนี้อยากเสียบายมากเลยเห็นเสีย
<laughs> แล้วถ้าข้าเจ้าซีบายเจ้าก็ไปกิน
นี่เป็นการ
น้องก็สีบายสีบายชุกี้พี่หมดเลยน้องชายกันเลย
เอาก็บอกว่ากินได้เนาะ
โอเล่ช็อป นี่เป็นวิธีการกลับรถแบบขั้นเทพนะครับเขาจะเข้าประตูหนึ่งออก
เห็นเด็กน้อยอยู่บ้านตายอยู่นี่แหละ
เป็นยังบ่
ประตูหนึ่งของห้าง
รถสวน
บ่
สรรพสินค้า
มาเลย
มองนี่นะ
นะครับผม
รถสวนมา
เขามีความไหวพริบมากนะครับคุณธน
มองนี่เลยบ่
แม่นอยู่หม้องโค้งน่ะ
ดลนะครับคุณพี่ธนดลเขามีความไหวพริบมากนะครับเขาจะไม่กลับตาม
น้องม่านบอกว่า
รถสวนมาส่งไปปานฟัง
ทางลาดยางนะครับผมเขาจะกลับตรงในห้างนะครับแน่นอนเหยียบตรงของเขา
ตับมันเกิด
นี่เขากลับไปธรรมดานะครับ
ว่างั้น
โอ้เสียนเลยวะ
ธนดลมีไหวพริบมากนะครับเพราะ
ว่างั้น
โดนไปบ่
รถเรายาวนะครับผม
ฟังต้นเดือนเมื่อกี้นี่แหม
เขาก็จะมากลับในห้างนะครับผม
บ่ บ้านพ่ออยู่ไกลจากนี่บ่
มินิห้างมินิช็อปมิ
สองกิโลนี่
บ่
นิอะไรก็ไม่รู้
สองสามโลนี่แหละ
อ๋อ
นี่เขาชำนาญมากนะครับในการขับรถบัสนะครับในการหว่านแหนะครับผมแล้วก็เขาขุดแง้นี่เขาเป็นอันดับหนึ่งนะครับวิ่งไล่แง้นี่โอ้โหวิ่งไวกว่าแย้อีกนะครับ บางทีเขาก็วิ่งแซงแย้บางทีเขาก็วิ่งลงหลุมก่อนแย้นะครับ
เดี๋ยว
นี่นะครับเขาชำนาญการมากเลยนะครับผม
ก็สิได้แล่นลงหลุม
วิ่งลงรูก่อนแย้ครับ
เออ บอกไป
เย้เย้เย้เนี่ยเรามาทำอะไรกินถึงจะอร่อย
แย้แล้วก็มาผัดเผ็ดนะครับผมส่วนมากนะครับผม
แล้วแต่คนบางคนบางคนก็
บางคนเขาก็มาตำใส่บักม่วงปนใส่บักม่วงนะครับผม
ปนใส่บะม่วงปนใส่บะม่วงแซ่บๆ
บางทีถ้าบักม่วงเบิดก็ปนใส่บักม่วงหมด
อ่ะอ่ะถามหน่อย
ครับผม
มีตังค์ใช้ไหม
ไม่มีครับผม
ร้านทอง
อ้าวให้ผมไปเป็นเจ้าของร้านทองเลยเหรอครับ
ฝากว่าไปปล้น
โอ้ยอย่าหาพูดกับผมสิครับ
โอเคครับพี่น้องในคลิป
ลาก่อนนะครับ
นี่ไว้สนิทก่อนครับพี่
ได้เลยนะ
ลาเอ่
น้องครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้องครับขอบคุณทุกการติดตามครับพี่น้องครับ
อ กำมะลาใส ย่างตลาดครับผม
เข้ามาใส่
กำมะลาใสพานดู ได้จำกำมะลาใส
โอเคครับพี่น้องครับพอกันไหมครับพี่น้องครับ
ป้า ร้านขายยาไหม
ขอบคุณทุกการติดตามครับ